กระสอบ ไทยไทย นี่เบิ้งครับพี่น้อง ดูครับ
ในโคตรเบโคตรบังนะครับ
สาเหตุ ไอ้น้ำมันน้ำมันเครื่องดันขึ้นหม้อน้ำ
ภาษาอะไรเถอะ
นี่ครับมันรั่วครับ ต้องเปลี่ยนปลั๊กเอ็นครับผม สั่งมาแล้วอะไร เบิ้งส้มเบิ้ง เบิ้งที่น้ำมันเครื่องมันหย่อยออกทางอันนี้เต็มเลย ดูเอาครับพี่น้อง มันเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่เห็นบ่ครับ นี่ครับรอยรั่ว
ตัว YouTube ไง
โอ้นี่นะหนูเรามาใส่หน้ามา
ดูครับ ดูครับนี่ครับ มันรั่วขึ้นตาน้ำครับ นี่ครับ
ไม่ตายหรอก
นี่ครับตรงนี้มันดันขึ้นครับนี่
กิน สิบหม้อยี่สิบหม้อ
อืม ดูดิครับน้ำมันเครื่องเต็มเลยครับ
หน่อย จากของก็เวอร์นะ
นี่ไหลลงจากตาน้ำนะครับ เนี่ย ดูหม้อน้ำผม
ย่างคือคนเบิดแห่งเลย ย่างย่างคือคนเบิดแห่ง
นี่ฝาหม้อน้ำครับ
มันดอกแห้งนะ ยังอยู่นี่นะ
น่ากลัว สิเหลือเกิน สิได้ค้นมันแล้วงอแงด้วยรถเนาะ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆ อาทิตย์ละ ครั้งสองครั้ง เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวดูประเด็นใหม่ครับผม เดี๋ยวจะถ่ายมาทางนี้ด้วย นี่ครับ สั่งมาเมื่อเช้า ถึงถึงครับ อะไรลาซาด้า อืมครับไหลออกมาเรื่อยๆครับ มันเยอะมากนะครับ บ่แม่นกอกตันบ่กอกตันสิถ่ายน้ำออกหือ
แม่น
บ่บ้าบ้า ถ่ายน้ำลงกอกแท้ๆมาว่ากอกตัน ขุดปะเก็นเดิมออก ขุดออกให้หมดเลยนะครับนะ ไปตายแล้วแบบนี้ <laughs> ก็ตินี่ ยังไอ้ยัง
เปล่าเปล่า
เราต้องขูดออกให้หมดเลยนะครับนะ ไม่ต้องให้มันเหลือเลยนะ
ไม่มือ
ออกให้หมดเลย เดี๋ยวมันจะรั่วอีกนะครับ <laughs> แบบนี้ก็มีเว้ย หลายภาษาด้วยคนเราเนาะ
ไม่ว่าเท่าแล้ว
เอา
บอนกัดสนิมมากัดมันแน่นี่สนิมกิน
โอ้ยรถตั้งแต่สมัยใดแล้วลูกพี่เขาสิบรถแล้วมืออื่นมือหือนี่ ขุดมันก่อน
อะไรเว้ยของเงี้ย
มันก็บดบ่เชิงว่ายากปานใดดอกอะไรมันก็มีอยู่ แต่ว่ารถเครื่องมันเจ็ดแรง ก็มัน
ไม่ว่าเท่าแล้ว
ก็สิซื้อซื้อใหม่อยู่ซื้อใหม่ก็
โอ้ยโก
ดูครับ
มันไม่ใช่เรื่องดีเลย
ดูครับ
เติมเติม
วันนี้ปลาปลาพุง
เปลี่ยนโซ่ดูครับ เปลี่ยนโซ่ซาเล้งครับ
ไม่ดู
ถอดถอดโซ่ครับผมไอ้ตัดโซ่ครับ
รถพี่จอยมันบนน้อยพอเลย
ตัดโซ่ตัดโซ่
ดูมาในที่เขา
ถอดถอดมางเกือบได้มางเครื่องแล้ว
เขา
ถอดโซ่ซื่อๆเกือบได้มางเครื่องแล้ว ซาเล้งความไปเลยมันเลย งานเขาที่บาทนี้
เดี๋ยวมามาให้มันแล้วนี่
ทีมงานรุนเด้อ
ดีมาก ไปมากเป็นแม่
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพามาประกอบครับ
แดงแดง
เดี๋ยวพาประกอบ
ตอนนี้เจ้าของกำลังอุกอยู่นี่
เชื่อมัน
เพิ่งซื้อประกันมาบางหนึ่ง
บ่ได้อยากมาสร้างเลยนะบ่ได้อยากบ่ได้อยากสิย่างมาซอยมันเลยเด้อ
โมงตาเรา
ได้ไปเรียน
ก็จึงแต่ด้วยปลาพุ่งเลยมันรู้ลังก็สั่งดึงดึงกดเลย
นี่ครับ ตัวนี้มันขาด ไอ้นี่มันขาดประกันอะไรวะประกัน
ดึงกดท่อกดเองกันเนื้อเนี่ยดึงกดตาเนี่ยปลาพุ่งได้
ฝาครอบวาล์ว เป็นประกันฝาครอบวาล์ว
น่าโทษจังได๋
ครับตัวนี้
เราที่ไหน
ตัวนี้ แล้วก็ประกันนี้เปลี่ยนแล้วซื้อมาแล้ว
ไปแล้วก็ แพ้ได้แค่กาย
มันหยังบ่ฮู้มันหรอก
พี่ เรา
โทรแล้วกูยังคนเอง
งายเมาเอียงเรากายให้เมาเอียงไปเลยเยอะเดือนแฟนก็เยอะเดือนนี่
นี่ครับผม
เขากินหมักโบก นึกว่าแต่ในมะขาม
ไปเลยครับไปเปลี่ยนกัน
แต่ก็นั่งตอนแรกนั่งหัวอยู่ไปมามามันเสียมันเสียใจ
สั่ง
ยังจะเป็นอีหยังเลย
สั่ง สั่งประกอบซาเล้งแล้วครับ
กูเห็นอยู่แป๊บนึงมาต้องกูมาจบมันอยู่แป๊บเดียวเอง
ดูช่างครับประกอบแล้วครับ อันนี้ตัดโซ่นะครับ ได้ถอดซาเล้ง
ไม่ได้จบนะถึงบอยเชียงใหญ่นะ
เห็นแป๊บเดียวเองมันจบ
ช่างสีน้องโอช่างเชื่อ
ต้องมาต้องนี่เร็ว
ไหนเบิ้ง
มันจะรันเลย
ไหนเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่
ช่างเชื่อ
ถือลีสวิน
ไหนเบิ้ง
หัวเราะก็ไม่ตาเลิกแล้วไม่ดี
ไหนมึง
ทุกอย่างในสมองให้แต่
วาย
เฮ้ยมึงจำมึงจำข้างมึงอ่ะมึงเลย
เกือบลืมครับผม
แต่ว่าแล้ว
นี่ครับ นี่หน่อยๆนี่อย่าลืมนี่ ลืมว่าเป็นยังเนาะ คิดว่านะ
คือจังใดก็ลืมแล้วก็แล้วดิ ก็ลืมแล้วคือได้ไง
สุดยอด
แม่อาการนั่น เด้อ เดี๋ยวมึงจะเลยมั้ง
ใบท่อมเอาไปต้มเอาไปต้มใส่
บ่ทำไมไอ้
แม่
นั่นนะ ทำไมละกันนั่น แล้วมองงมเลยให้แม่นเลยงมเลยเหาะแจ้ไอ้วัวมองยาไอ้วัวตะมองเฮียน
พอ
มึงเงี้ยมั้ง
<laughs> อย่าแน่นมาก
เพชร
เอ้ย เอา ไม่ใช่ว่าจะแน่นมากก็แน่นอยู่นะครับแต่ว่ามัน
ใช่ไหม พี่เจอมึงเจอพี่เจอแน่ข้างมั้ง
นั่นแหละครับ
พี่เจอทั้งเจอแน่มาขับมันเจอ
อ๋อ
มาขับมันเจอกันเฮ้ยมันขับ
<laughs> นี่ครับ ตั้งวาล์วเมื่อกี้ ตัวนี้ใส่นะครับ ใบเลื่อย กะกะเอาครับ เดี๋ยวมาประกอบ ฝาครอบวาล์วกันครับ ทากาวเรียบร้อย เดี๋ยว ไปประกอบกันครับ ฝาครอบวาล์ว วาล์วตั้งแล้วนะครับ เมื่อกี้
อะไรนะ
ใช่เลยมันแกะเบอร์สิบสอง ไปเอาโทรศัพท์เที่ยวดิ
แบดบ่
บ่ เอ้ยไอ้โทรศัพท์ว่างบ่ เฮ้ยว่างแล้วเว้ย โทรศัพท์นี่ ยักบาทไอ้ซื้อมาเท่าไหร่ไอ้ไอ้ซื้อไปซื้อยักบาทนะ ถ้าไอ้ไปซื้อเนี่ยเด้อเดี๋ยวคุดมันแล้วแหละไอ้อยากได้คือกันแน่โทรศัพท์นี่เบาบ่ขาดสายเลยแม่มันนี่ มามา เป็นตาอยากได้หน้าโทรศัพท์เพิ่นนะซื้อมาแล้ว
แป๊บเดียวเขาโทรหาแป๊บเดียวโทรหาคืออยู่โทรศัพท์แนวนี้
เออ แม่น
เนี่ยกูหามึงกินเนี่ย
แน่นๆพอดีครับผมไม่ต้องแน่นมาก
ตีนี่อดจัดเจ้ายิงที่อื่น ก็ให้มันดูมึง พี่เลี้ยงเบนให้ให้ไปปืน
หลานนะพี่หลานนะอย่าพูดถึงปืนนะพี่หลาน
แต่วงให้เงินให้ รอด แต่ปีใหม่
หาเยอะไม่กัน เรามันแล้ว แต่ตาชาใช่
สองตีนี่ได้ยินเทพเจ้ายินได้ยิน
สองสองสองหนึ่งไป
ใส่เข้าไปเลย
และมองเลย มองตำเลยกันเลยไอ้ไอ้เรื่องการสมัครที่เราไป ฟังเลย
จะได้น้อยเลยเนี่ยบื้อนี่
ก็เบื่อจะดูดูพอดี
เอ้ยบื้อ
อ่อนพื้นอ่อนดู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 นะ
อืม
เดี๋ยวไอ้ไอ้ดูกัน วันที่สิบแปดก็
ใส่ตัวตึงสายพานครับ ตึงสายพานพัดลม ที่จริงมีน็อตสองตัวนะครับ อันนี้มีตัวเดียวอีกตัวหนึ่งไม่ใส่ก็ได้ครับผมไม่ใส่ก็ได้ครับ ครับ สายน้ำมันต่อจากหัวฉีดครับผม
ให้เบอร์ยืมจานโทรศัพท์ให้นะ
เออบุตรจีเมด้วย สายน้ำมันมัน อันนี้นะนี่ บด บด เดี๋ยวเรา ต้องล้างน้ำมันเครื่องออกจากหม้อน้ำก่อนนะครับ มันก็ออกไม่หมดแล้วครับ เดี๋ยวเราใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมัน ก็ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ จนน้ำมันเครื่องมันจะหมดนั่นแหละครับ ขี้เกียจถอดหม้อน้ำมาล้าง มันหลายขั้นตอน มาติดเครื่องดูครับ
เดี๋ยวมัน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  มันมีมันมีของดีอยู่
พอน้ำเขาดันเลย พอแล้วครับ ตอนที่ยังไม่ทำสตาร์ทไปน้ำมันดันออกเต็มเลยครับ หายแล้วครับอาการนั้นครับ รถใครที่เป็นก็เปลี่ยนได้ครับ เดี๋ยวรอให้กาวแห้งนิดนึง
ไหนไหนไหน
เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้พาไปขุดมันครับผม วันนี้พอแค่นี้ก่อน เปลี่ยนประเก็นเรียบร้อยแล้วครับ